มาพี่น้องกราบสุขสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้เนาะ สาวพรเสร็จกินยังเด้นี่ อ๋อตำเห็ดปวก เห็ดปวกตาบพี่น้องเห็ดปวกใหญ่ ก็มาจากไหนบ่
เขาเอามาแต่เสียงป่าไป ป่า
ไอ้ต้มมักอึกับ
พี่แล้วพอมึงมาตำ
มันให้ลูกตำอยู่ถ้าก็ตำเลย
จะหน่อยจังใช้ก็เป็นนัวเนาะ
คือบ่ใส่
มาแล้วจ้ะ เพิ่นก็เว้าสิ สิยังสิเอาเกลือพร้อมเด้อสิเกลือพร้อม
เกลือเป็นนวลน่ะสิใส่พร้อมกันกับหมักเผ็ด ผัด เนาะขายเอาห่าง ตำไก่เลย ก็บ่ตำอยู่ในหลุมนี่
แกหมูบ่ได้นั่งเนาะ
เออนั่งยองๆก็ได้
ผัว จักว่าน้ำล้น เปิดน้ำไว้ ในบ่อนเฮือนครัวน่ะตั้งไว้แล้วไปเบิ่งดูน่ะ ไปปิดเด้อ ไว้โลดด่วนๆโลดอย่าน้ำล้น จักว่าสิเค็มเนาะใส่เกลือ แล่นด่วนๆโลดเลย เปิดน้ำใส่กระตุกน้ำอยู่ หล่นบ่
เกือบ กำลังสิล่นออก
มันก็คือชอดไว้เนาะ ภาษาเฮือนครัวก็เปียกอีกแล้วเนาะ แม่นความลาวเว้าเด้ แม่นความประแพเว้า
ว่า
อันก็เว้าว่าคือบ่จีบตำเห็ดปวกเราว่าตำก็แลกแหละแลกเนาะเห็ดปวกนี่มันพลอยเนาะ มันคือเห็ดปวก เห็ดปวกลาวเห็ดปวกธรรมดา
เห็ดปวกไทยเนาะนี่บ่คือเห็ดปวกลาวบ่ อ๋อ
บ่เห็ดปวก
เห็ดปวกตาบบ่คือเห็ดปวก
ธรรมดาเห็ดปวกน้อย
เว้าไปเรื่อยเจ้าที่โอ้
เห็ดปวกน้อยเห็ดปวกธรรมดา
เราได้หลายบ่
ในนิดนึงกุนไปหาผู้เดียวอย่างว่าอะไร
ได้จักอันได้จักไม้
ได้สามไม้
เออให้เอาไม้หนึ่ง เห็ดปวกตาบอะไรพี่น้องแต่ว่ามันยังบ่ใหญ่เนาะมันกำลังจูมเลยไปเอามันก่อน ปลามันใหญ่ก็บ่เนาะ
พ่นตัวหนึ่งหันมันเห็นชิปปลายดอกปุ๊บพี่คุณว่าแต่ว่าเขาเอาแหละมาแบบนี้
เขาเอาเบิดบ่
เฮ้ยอัดได้ติบข่าวนะลมผ่านโคนะ มันจะยังไงมันเย็นเจ้าไปอยากจะมันห่อนจะกระจกกระพามัน
อันนี้ต้มมันกับบักอึให้ลูกสาว
ลุงปอนเข่าเลยเด้อ
เออป้อนรถเลย
มึงโลดอยู่น้ำลุงหันปอน
อิ่มบ่
อยู่น้ำเฮาหันฮุกขี้ข่าวละละ
ก็บ่กินบ่
อยู่น้ำลุงข่าวละละอ่ะ
กิน ป้าคือพองคักแต่ว่าอันนี้ บ่ต้อง
ชิมมึงด้วย
บ่ต้องทอดเนาะหนังงัวพองเองเลย มันถึงความร้อน
ชิมมึงนะ เผ็ดปะ
เออกะพอดี
เป็นจะได้พอหรือบ่ก็เป็น
เจ้าว่าพอแล้วบ่แหละ
พอแล้ว
หน้าเจ้าขึ้นหลอก
หลอกบ่
ครีมบ่
ครีม
ครีมกับครีมมันกล้าม
เออ เพราะว่าคอยบ่ได้หุคอยบ่ได้ทูออกเลยเวลา
เออแล้วแต่
ให้มันกัดหน้า มันกัดอัน เสียดาย
เออเสียดายก็เก็บกิน
เพื่อเสียดายไม่ง่าย เอาไปปะนี่ เอาไปครับ เอาแต่ถ้วย มากิน
แนวมาแล้ว ก็จะถั่วแล้วก็ไปกินแล้วเนาะ
หมูกำลังก้อนหนักหมู
ได้แนวกินมานี่เฮ้ยเอาหน่อไม้มาเลยเด้อ เฮ้ย หน่อไม้ในหม้อนะ สะพรป่นเห็ดเนาะโอ้ย อันนี้มันกรอบแห้งแล้วเนาะเออเฮาบ่ตัดก็ได้ ตัดตรงมันบ่กรอบ นางงัวพี่น้องนี่
มื้ออื่นกะ
คือว่าเอาหน่อไม้มากินนะ
เอาแลนได้ไว้
ไป
บัง
เขาบอกจะมาหลายเขา
เออไปแลกกันให้กระปาไปให้หมู
นี่มันว่าจะเอาไปปลูกเนาะพี่น้อง นี่นะ หกแห่งเลยโอ้
ใช้ชิชูเปียกนะเอามาดูชิชูแห้งนะมา หานบ่ถ่ายคลิปบ่เปียกอันเปื้อน แต่ว่าเปื้อนหกจนว่าเอามา ชิชูแห้งก็ได้มาสิเช็ดโต๊ะนี่
อ่ะ ปลูกเสร็จลงหั่นเออว่าแล้วกวดเนาะ
มาแล้วเฮาก็กวาดเอาแหละเออ จะยังให้มันหกก็สักเทิงเตียงนี่ ก็เช็ดให้มันงามแน่นะเนาะ เตียง ตั้งบ่ได้เด้อนางมันนี่นอนไว้ว่าสิ แล้วได้
จะเอาคอยต้น
หาจอกไอ้คอยนี่ดู
เนี่ย
จอกอันนี้มันเปื้อนเนี่ยมันเปื้อน
อ่ะบีบอ่ะ
ฮ่า
บีบน้ำไม่
มันอยากเหมือนอะไรนะ
บีบโลดไปแล้วจึงตักเอาใหม่ มาพี่น้องกินข้าว เบิ่งเห็ดปวกสาวพรป่น
มาดู มาดูผามันน่ะ
หา
อยากกินเพิ่นเห็นยังไงอยากกิน อยากเนาะเพิ่นกะ
เพิ่นได้อยาก
หมูอยากว่าหมูจังไห้ ผมไม่ให้
หมู่บ่ได้หายแต่หมู่ตรง แน่ เพิ่นก็บ่ตรง เพิ่นบ่อยากบ่
บ้า หมูไม่อยากตรงหมูอยากหมูไม่อยากตรง
ใครปะไว้เฮือนฮะ
ยากมาก
แบ่เขา
แบบนี้ต้องหา
มาเขา
มันด่า น้ำมันบ่เข้าหรอกมัน
มันคือบอกพระเจ้ายังเขา
ตอน 11 โมงค่ะลุงเห็น
แล้วแต่เจ้า เขาไปสัญญาณเน็ตเราบ่ได้ก็ใช้สัญญาณเน็ตเจ้า เจ้าไปจะปึกไปยัง
ซื้อเบอร์ก่อนหนึ่งแล้วนะคะ
บีซีวันเขาก็ตั้งให้แล้ว คงแนว เบอร์เรา บ่ได้เติมเงินแต่โดนๆแล้วเนาะ มันก็ใช้บ่ได้
บ่เคยเติมเงิน
เราใช้แต่ Wi-Fi ครับ
ไปไกลแห้งแล้วใส่บ่ได้ ไม่
ถึงไปบ่อนมีสัญญาณซิมมันก็บ่ได้เรา
เราบ่ได้เติมเงิน
เบอร์เรา
กินแล้วแหละใช่ไหม กินแล้วแหละอันนั้นเขาได้ให้ลงทะเบียนเขาได้ กินก่อน บ่เข้าเงินของบัว
อืม
ของเงิน เงินไปบีบน้ำก็ได้
อืม
บีบมาไหว คันดูไปเอา คอมไม่เงินมันก็ขัง
เฮ็ดไปยัง
หาหลอกลิ้น เนื้อบ้าน หูคนรับบอกเขาบอกจมนะอีบ้า แทมเนาะมันมันเนาะ ให้ปวก
ตำบ่อยากแหลกมันบ่แซ่บ
ฮ่า เสียมันมุนจำได้มันมุนแหละ เออ นี่น่าหานาเราบ่ถึกผ้า หานาเราเฮาเราจะบ้างไงหานาจะเปื่อยก็มี หานาตรงหักก็จะพูดเอาฮะ หานาใดก็ดี ให้ชุดถ่ายบัดงามบัดให้กลางบัดให้ชุดถ่ายบัดขี้หลายอยู่หลุมพู
มันแช่น้ำ
มันเหลือง
เขาเฮ็ด ให้น้ำพิษล่ะ เฮ็ดเลิกโพด
เจ้าหาไปหาก็รุดเหลือกร้ายจนเหลือกจนหนา
เขาบ่บอกว่าคันบ่ดูดเลิกแล้ว <coughs> กระตอนบ่ออก เขาเอากระตอออกเลย
เอาก็จะออกมึงแหละเหลือกจนว่า
อ้าวไม่นะ แต่มันบ่วิดเงาไม้
คัน
เขาว่านั่น
คันใส่ทอฮะคืออยู่ จ้างเขาใส่ทอ ทั้งคือทอมากับทั้งทอ ทอเขียวๆนี่เด้
อืม ท่อใหญ่ทำทางหลังอะบ่
เออ ทอเขียวหัน ทอเขียวใหญ่ๆหัน
เอา พี่ร้อย
อืม ทอนั่นแหละ พังโต๊ะกลางใจคันหน้ารถ
ฟังมันไหลลงทางห้องบ่
เออทางนี้กับพังอันให้น้านี่พังต่อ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 กันลงหนนะ แต่ละคันแต่ละคันน่ะ ไหลลงมันก็ไหลลงไหลลงผู้ เป็นเพียง นี่เฮาเห็นหน้าบ่เฮาบ่พังทอ ใช่ มันไปได้แล้วกะ มันอยากบกแล้วก็ไปอัดทอน่ะ
อืม
คันให้น้าเขาเสียงงามให้น้าเขา
หน้าห้องบ่
ให้น้าคอย จกไปจางดำ
<coughs> หาใครก็งาม อันนี้กำไห้อยู่ลุมงาม
ให้น้าจกไปจางดำได้ จางกระพร้อนเล็กไปให้เราแสนหนึ่ง
หาหน้า ให้เทิงกับให้ลุมสุดน่ะดำ
ไม่ฮักก็อยากคืน ให้สุกจางดำมันฮักก็อยากคืน มันเป็นผักเลย มันคืนอยู่ขอไปใส่พุ้ยเบง อืมเราไปใส่คืนยังอยู่ อ่านแมนบ่เลย
บ่
เลย
โอ้
สองสอบมา
สอบเดียว
อืม
มันใส่นาสิไปให้ยังเหลือสองสอบโอ้ย
ก็คือ แบบจะได้มันคืนก็มันไงหรอกกูต้องจะไปฝึกใส่
เงียนนะเฮ้ย เต็มแล้วเด้อ อยากกินกับหยัง
กินข้าวล่าง ลุงป้อม ป้อนหลับป้อนหลับ มาหาป้อนคายออกจนบ่เห็น บ่อยากให้นอดเข่า ว่ามาคือว่ากินเฮือนหมู่แล้วแซ่บ วันนี้แหละ แต่เก่ายังน้อยก็ดี เฮือนหมู่นี่หมู่ป้อนใส่นี่ปั๊บปั๊บปั๊บ มาเฮือนเองนี่แม่นแกงหัวโลด
เจ้าแต่ตอนยังน้อยก็มันนั่นละ มากินเฮือนคนอื่นแซ่บ
บ่ แม่นมาขึ้นมาแต่เช้า
ขึ้นมาบ่
ตีกันมันยังไงหนูตีกัน ตีชงกัน ขอนป่ายังหำละกะ เช้า ป้าว่าของก็ไปหำหัวชั่วว่ะ เงียบหมดไปหมดมัน เพิ่นทำกันนะ มันก็ตีหรอก เขามันยังรวมกัน เขาใหญ่แล้วก็เฒ่าแล้ว
อิ่มเลย นะพี่น้อง คลิปนี้บ๊ายบายเด้อ